สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาสปอยหนังเรื่อง Your Honor ศึกข้นคดีเดือดตอนที่ 2 กันนะคะ และหากทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยอุบัติเหตุในวันนั้น ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด หลังจากที่ลูกชายผู้พิพากษาได้หนีออกมา เขาได้รีบขับรถไปที่อู่เพื่อที่จะไปทำลายหลักฐาน โดยการที่จะไปเปลี่ยนยางรถที่มันแบน และตัวลูกชายผู้พิพากษานั้น เขาได้ทำการสวมใส่ฮู้ดเพื่อปกปิดรอยเลือดที่เปื้อนเสื้อผ้าเขาอยู่ หลังจากที่เขาเปลี่ยนยางรถเสร็จก็ได้ขับมาที่สระน้ำแห่งหนึ่ง และได้นำโทรศัพท์ของลูกชายท่านประธานคิม ที่ในตอนนี้นั้นมีเบอร์ 119 โทรมา เขาได้ทำการปาโทรศัพท์เครื่องนั้นลงไปในสระน้ำก่อนที่จะขับรถออกไป ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่เขากำลังนั่งเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อฟัง และสาเหตุที่เขาทำแบบนั้น เพราะว่าตกใจกลัวและอยากหนีไปให้พ้น และพ่อของเขาก็ได้ทำการขับรถมาที่อู่ซ่อมรถ เขาได้หยิบหมวกออกมา และลงจากรถเพื่อที่จะไปหาคนข้างใน ภายในอู่ซ่อมรถตอนนี้ก็มีเพียงคนซ่อมรถอยู่คนเดียว คนซ่อมรถนั้นเขากำลังนั่งดูข่าวเกี่ยวกับลูกประธานคิม ผู้พิพากษานั้นเขาก็เดินเข้ามา และก็ได้มีท่าทีที่แปลกๆ และผู้พิพากษาก็ได้อ้างกับคนซ่อมรถว่าแฟนของเขามีชู้ และดูเหมือนกับว่าแฟนของเขานั้นได้มาซ่อมรถที่นี่ ที่เขาอ้างแบบนั้นเพื่อที่จะขอดูกล้องวงจรปิด แต่คนซ่อมรถก็ดูเหมือนจะไม่ให้เขาดูง่ายๆ ผู้พิพากษาเลยทำการยัดเงินให้เขาไปปึกหนึ่ง จนทำให้คนซ่อมรถนั้นถึงกับเปลี่ยนใจ ผู้พิพากษานั้นเขาได้มาทำการดูไฟล์กล้องวงจรปิด ในตอนแรกคนซ่อมรถก็ยืนควบคุมอยู่ข้างๆ แต่ตัวเขานั้นก็ต้องการที่จะดูด้วยตัวเอง เลยขอคนซ่อมรถดูสัก5 นาที และผู้พิพากษาก็ได้ทำการแอบอ้างผู้หญิงคนหนึ่งว่าคนนี้เป็นแฟนของเขา และเธอก็ได้มากับชู้ คนซ่อมรถที่เห็นแบบนั้นก็ได้ให้เวลาเขาเพียง5 นาที เพราะว่าท่าทีของผู้พิพากษาดูจะเสียใจ แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงการแสดง เพราะจุดประสงค์ของเขาจริงๆ ต้องการมาลบไฟล์จากกล้องวงจรปิดของลูกชาย หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการลบไฟล์ของลูกชายออกจนหมด คนซ่อมรถเมื่อเห็นว่ามันเกิน5 นาที เขาก็ได้เดินมาดูผู้พิพากษา แต่ทว่าตัวผู้พิพากษานั้นเขาดันลบไฟล์ได้ทันซะก่อน และเขาก็แสดงท่าทีที่เสียใจต่อก่อนที่จะเดินออกไป หลังจากนั้นเขาได้เดินเข้ามาหาลูกชายที่นั่งอยู่ในรถ และได้ถามลูกชายว่าเด็กที่เปลี่ยนยางคนนั้นรู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุไหม และลูกชายของเขาก็มั่นใจว่าไม่มีใครรู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุเลยว่าเขาเป็นคนทำ และพ่อก็ได้เตือนเขาว่าถ้าต่อไปนี้มีสักนิดเดียวทุกอย่างก็จะจบเลย และมันก็มีอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือท่าทางของลูกชาย ถ้าตัวลูกเขาถูกสอบสวน ท่าทางและสีหน้าก็ต้องอยู่ให้เงียบที่สุด จากนั้นลุงผมสั้นที่ถูกสั่งไปขโมยรถของผู้พิพากษา ก็ได้ทำการเข้าไปในร้านขายของชำที่ลูกชายของเขาได้ทำงานอยู่ และได้ต่อว่าลูกชายของเขาอย่างรุนแรง ก่อนที่จะยื่นเงินให้เพื่อที่จะเอาไปรักษาน้อง ต่อมาทางด้านผู้พิพากษาก็ได้มาพบกับสารวัตรสาว และผู้พิพากษาก็ได้ทำการบอกกับสารวัตรว่า ถ้ารู้เรื่องรถที่ขโมยไปให้แจ้งเขาเป็นคนแรก ในอีกด้านหนึ่งของลุงผมสั้น แกก็ได้รับโทรศัพท์จากคนขายเนื้อ และคนขายเนื้อก็ดูเหมือนจะจัดการกับบางอย่าง เขาได้สั่งให้ลุงผมสั้นรีบนำรถไปส่ง แต่ว่าจังหวะนั้นตำรวจก็ได้ทำการขี่ตามรถเขามา เพราะว่าเขาได้ทำการผ่าไฟแดง และเมื่อตำรวจได้ตรวจสอบก็พบว่ารถนั้นได้ถูกขโมยมา ลุงผมสั้นก็ได้รีบวิ่งหนีไป ที่ทำงานผู้พิพากษากำลังล้างหน้า เพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้เข้ามาและสังเกตว่าช่วงนี้เขาดูแปลกไป และเพื่อนร่วมงานก็ได้บอกเขาว่า คุณน่ะรู้ไหม คุณน่ะเหมือนตาชั่งมากเลย เพราะว่าตัวคุณจะปรับสมดุลระหว่างอาชญากรรมกับการลงโทษให้เท่าเทียมกัน แต่ผู้พิพากษาเขาก็ได้ตอบไปว่า แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ แต่ก่อนผมก็เคยคิดแบบนั้น แต่ช่วงนี้อยากใช้ชีวิตตามใจสั่งบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าคงแก่ขึ้นมั้ง และเขาก็ได้ทำการเดินออกจากห้องน้ำไป กลับมาที่บ้านของผู้พิพากษา เขาและลูกชายได้ทำการมานั่งกินข้าวด้วยกัน และลูกชายของเขาก็ได้ทำการขอโทษพ่อที่ก่อเรื่องทั้งหมด ทันใดนั้นสารวัตรสาวก็ได้ทำการมากดกิ่งที่หน้าบ้านเขา และสารวัตรสาวก็ได้บอกว่าได้เจอรถที่ถูกขโมยไปแล้ว และทั้งคู่ก็ได้ทำการเดินทางไปที่สถานีตำรวจ สารวัตรก็ได้สังเกตเห็นกันชนที่เสียหาย และผู้พิพากษาก็ได้บอกว่ามันเก่าแล้วมันเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งนานแล้ว และเขาก็ต้องการที่จะเอารถกลับบ้านในตอนนี้ทันที สารวัตรก็ดูเหมือนจะไม่ให้ เพราะว่าต้องตรวจสอบก่อน แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้พิพากษาจึงสามารถนำรถกลับไปได้ สารวัตรสาวจึงได้ทำการไปนำเอกสารมา และผู้พิพากษาก็ได้ทำการดูรถของตัวเอง แต่จู่ๆก็ได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาจนทำให้เขาตกใจ และด้วยความที่ยางรถแบนจนทำให้ต้องเอารถลากจากสถานีตำรวจลากกลับบ้านไป แต่ว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้สังเกตเห็นที่ล้อว่ามีชิ้นส่วนบางโคลนของมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ในยาง ทำให้เรื่องทั้งหมดยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก และมันก็ทำให้ผู้พิพากษานั้นถูกสอบสวนต่อทันที และสารวัตรสาวก็นำรถให้เขากลับไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าพยานหลักฐานในคดีการตายของลูกชายท่านประธานคิมนั้นได้มีชิ้นส่วนจากรถมอเตอร์ไซค์นั้นได้หายไป และสารวัตรสาวก็ได้ทำการเดินทางไปสืบสวนลูกชายเขาที่บ้านทันที ระหว่างที่ผู้พิพากษาได้ขึ้นไปตามลูกชาย ก็ได้ทำการเตรียมแผนกันมา เพื่อไม่ให้ลูกชายมีท่าทีที่มีพิรุธ และในขณะที่ลูกชายของเขากำลังถูกสืบสวน ท่าทีของลูกชายก็ดูราบรื่นเป็นอย่างมาก ดูไม่มีพิรุธเลยสักนิด หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ทำการแยกย้ายกัน และในวันต่อมา ท่านประธานคิมและครอบครัวก็ได้ทำการมาดูศพลูกชายที่กำลังถูกเผา และภรรยาสาวของประธานคิมนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และหลังจากที่เผาศพเสร็จประธานคิมก็ได้มาพูดเรื่องราวในตอนเด็ก ในตอนนี้ เขาได้ทำการยืนพูดอยู่หน้าอัฐิของลูกชาย และหลังจากที่ทุกคนในครอบครัวเสร็จธุระจากสุสานแล้ว ก็ได้ทำการขับรถออกมา ด้านนอกสุสานนั้นก็เต็มไปด้วยนักข่าวที่รอมาสัมภาษณ์ครอบครัวเขา และเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงบ้าน สถานการณ์ครอบครัวประธานคิมตอนนี้ก็ดูตึงเครียดเป็นอย่างมาก ส่วนพี่ชายคนโตก็ได้บอกกับพ่อว่าเขาจะตามหาตัวคนที่ฆ่าน้องให้เจอ แต่ทว่าพ่อของเขานั้นได้สั่งให้เขากลับอเมริกาไปซะ และมันก็ทำให้พี่ชายคนโตหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่จะเดินออกไป และในขณะที่ท่านประธานคิมกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ ภรรยาก็ได้เดินเข้ามาหาเขา และถามกับเขาว่า คุณว่าลูกต้องรู้สึกแบบไหน จากการที่กระดูกนั้นได้แตกสลาย และคุณก็ต้องจับคนที่ฆ่าลูกมาแก้แค้นให้ได้นะ ภรรยาของเขานั้นพูดไปก็ร่ำไห้ไป ท่านประธานคิมที่เห็นภรรยาร้องไห้ก็ได้เข้าไปสวมกอด และภรรยาประธานคิมก็ได้บอกว่าคุณดูไม่เสียใจเลยนะ และเขาก็ได้บอกว่ามันโกรธจนไม่รู้จะเสียใจยังไง มันหนักเกินกว่าที่จะเสียใจ และหลังจากนี้ท่านประธานคิมจะเอายังไงเกี่ยวกับการตายของลูกตัวเอง ทางด้านประธานคิมก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะมาดูรถของผู้พิพากษา และเขาก็ได้บอกกับลูกน้องว่าให้ไปหาข้อมูลคนที่ขโมยรถล่าสุดมาให้ได้ภายในพรุ่งนี้ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางมาหาสาวแก๊งผมแดง เพื่อถามว่าลุงผมสั้นที่ขโมยรถไปนั้นใช่คนของเขาไหม และเธอก็ได้บอกว่าแค่เรียกใช้งานบางครั้ง ถ้าเอาจริงๆก็ไม่ใช่คนของเธอเลย และประธานคิมก็ได้พูดต่อว่าถ้าแก๊งของพวกเธอพยายามจะปกปิดข้อมูล เขาก็จะไม่อยู่เฉยๆ และสาวผมแดงก็ได้รับปากว่าตัวเธอนั้นจะพยายามช่วยให้ได้ที่สุด และเธอก็ได้เดินจากไปทิ้งไว้เพียงประธานคิมที่นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว ระหว่างที่สาวผมแดงนั่งรถมา ก็ได้รับข้อมูลจากคนขับรถว่ามีสสคนหนึ่งต้องการที่จะทำลายรถของผู้พิพากษา และดูเหมือนกับว่าเธอจะได้รับข้อมูลเพิ่มมากขึ้น อีกทางด้านหนึ่งของผู้พิพากษาก็ได้ทำการเดินทางมาหาสสที่เป็นเพื่อน และสสคนนั้นก็รับรู้เรื่องทุกอย่าง และผู้พิพากษาก็ได้สารภาพว่าเมื่อเขารู้ว่าคนที่ตายเป็นลูกชายของประธานคิมก็กลัวและไม่กล้าไปแจ้งความ สสคนนั้นจึงเสนอแผนใหม่คือให้ลุงผมสั้นไปต่างประเทศเพื่อที่จะให้เขารับผิดทั้งหมดแทน ซึ่งผู้พิพากษาก็ตกลงและขอให้เขาช่วยจัดการเรื่องทั้งหมดให้ ต่อมาผู้พิพากษาก็รู้สึกคุ้นชื่อ เขาจึงทำการไปค้นแฟ้มคดีเก่า และพบว่าภรรยาของลุงผมสั้นนั้นเคยเสียชีวิตมาก่อน เพื่อนร่วมงานสาวได้ทำการมาถามผู้พิพากษาว่าเขาดูมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า และตัวเขานั้นก็ได้ตอบคำถามเดิม อาจจะเป็นเพราะอายุมากขึ้น อีกด้านหนึ่งของลูกสาวคนเล็กประธานคิมได้ทำการมาที่สุสานและได้นำของที่เกี่ยวกับพี่ชายตัวเองมาวางไว้หน้ารูป และได้บอกว่าของพวกนี้อยู่กับพี่น่าจะเหมาะสมกว่า ก่อนที่เธอจะทำการเดินร้องไห้ออกมา ระหว่างที่เธอยืนร้องไห้นั้น ลูกผู้พิพากษาก็ได้มาเจอเข้ากับเธอ และได้ทำการยื่นผ้าเช็ดหน้าเพื่อให้เธอไปเช็ดน้ำตา ตกดึกทางด้านผู้พิพากษาก็ได้ทำการมาแอบซุ่มที่บ้านป้าคนนั้นที่เคยเข้ามาคุยกับเขาก่อนหน้านี้ และขณะที่กำลังนั่งดูน้ำตาของผู้พิพากษาก็ได้ไหลออกมา เขาน่าจะกำลังคิดหนักเรื่องที่จะส่งลุงผมสั้นออกนอกประเทศ ภายในบ้านป้าแกก็ได้เดินไปเปิดสวิตช์ไฟ แต่ว่าบ้านนั้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมาก่อน ผู้พิพากษาจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่คุณป้าก็หมดสติไปซะก่อน และตามตัวของป้าตอนนี้ก็เต็มไปด้วยรอยแผล ผู้พิพากษาจึงจะทำการวิ่งไปช่วยเด็กผู้หญิง จังหวะนั้นก็ได้เกิดระเบิดครั้งที่สองขึ้น ซึ่งแรงของระเบิดนั้นทำให้ตัวของเขากระเด็นออกมา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่2และหวังว่าทุกท่านจะสนุกกันนะคะ และหากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ